วันนี้เรามาใส่ข้าวโพดครับ เดี๋ยวดู เทคนิคการขับลงดอยครับ ขับลงดอยยังไงให้เบรกไม่ร้อน เดี๋ยวไปดูกันครับ ใช้เกียร์ต่ำโอเค ดูซิว่า ดูซิว่าเราจะได้เบรกวูบจะได้เสียวกันหรือเปล่า นี่ลงดอย ไปข้างล่างนู่น ลงดอยยาวๆครับ ใส่ข้าวโพดมา ประมาณนี้ประมาณนี้ เราก็ใช้เกียร์หนึ่งครับ แล้วก็ใช้รอบเครื่องเอานี่ดู ให้สังเกตที่ ความเร็วรอบเครื่องครับ ที่ประมาณสองห้าถึงสามห้า เราก็เลี้ยงไว้ประมาณนี้ หนักๆหน่อยเราก็แตะเออสามห้าปุ๊บเราก็แตะเบรก ปล่อยปุ๊บ อาจจะถึงสี่ก็ได้ ถ้ารถเราหนักมาก นี่ ดู ปั๊บเบรกเอ่อ ปั๊บเบรก แบบนี้ประมาณนี้ สามห้าปุ๊บเบรก ปล่อย สามห้าปุ๊บเบรก เบรกปล่อย เบรกย้ำไว้ นิดนึงปล่อย เบรก นี่ เบรก ปล่อย ประมาณนี้ครับประมาณนี้ แล้วก็ย้ำว่าจังหวะเบรกนะไม่ต้อง ไม่ต้องเหยียบแรงนะเหยียบให้พอรถแบบว่าชะลอลงชะลอลง เราไม่ต้องแบบเหยียบเข้าไปเต็มตีนเออไม่ต้องเหยียบอะไรขนาดนั้นนะเราแค่แตะนวดเบาๆ ให้รอบเครื่องมันค่อยๆเบาลงแค่นี้นะ นี่เราก็ลงลากเกียร์หนึ่งยาวๆ นี่ถ้าไม่ค่อยชันมากเราก็แทบไม่ได้เบรกเลยดูเห็นไหม เนี่ย ไม่ได้ใช้เบรกเลย แล้วก็ปล่อยรถไหลไป ลากไปเกียร์ลากเกียร์หนึ่งไป แบบนี้เราก็ได้พักเบรกไปในตัว เห็นไหม นี่ถ้าไม่ชันมากเราก็ปล่อยเลยปล่อยไหลเลย พักเบรกไปในตัวนะ ประมาณนี้ครับ ลุ้นกันต่อยาวๆ ยังไม่ต้องเหยียบมากนะ ยังไม่ต้องเหยียบเบรกนะ รอจังหวะก่อน ค่อยๆแตะไป ค่อยๆนวดไป นวดไปนิดนึง ค่อยๆไล่จากสองห้าขึ้นไป สองห้าขึ้นไปสาม สามไปก็อีกหน่อยนึง ปล่อย เหยียบ ปล่อย เหยียบ ปล่อย สามห้าปุ๊บเหยียบอ่า รอบเครื่องถือสามห้านี่เราแทบจะไม่ต้องได้เบรกเยอะแล้วเราแค่แตะเบาๆนวดเบาๆนะไม่ต้องแบบกระแทกแรงๆเข้าไปข้างในนะ ไม่ต้องกระแทกเบรกแรงนะ เออไม่งั้นเบรกมันจะร้อน เข้าใจไหม นั่นแหละ ประมาณเอ่อประมาณนี้เห็นไหมนี่ เลยสามห้าปุ๊บ เบรก ปล่อย สามห้าปุ๊บเบรก เนี่ย เนี่ยแค่ทำแบบนี้นะ เออรถเราถึงแม้ว่าจะบรรทุกหนักแค่ไหนมันก็เออ มันก็ช่วยได้นะบรรเทาได้เบรกเราจะไม่เออเราเบรกเราจะไม่ร้อนมากนะ เออ ถึงแม้เราจะใส่ของมาเต็มลำแบบนี้ แต่เบรกเราก็เออ ไม่ร้อนจนเกินไป นี่ แทบจะไม่ร้อนเลยด้วยซ้ำแหละเออแทบจะเหมือนขับรถปกติเลย ถ้าคนที่ขับเป็นนะคนที่เข้าใจนะ เออ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆให้กับเอ่อ น้องๆที่เพิ่งหัดขับหรือว่าเออสำหรับพวกพี่ๆที่ชำนาญแล้วก็เออก็แล้วไปแต่ว่าสำหรับ น้องๆที่เพิ่งหัดขับรถนะ สำหรับน้องๆที่เพิ่งหัดขับรถ บรรทุกหนักลงดอยแบบนี้นะก็ฝากไว้เป็น เอ่อเทคนิคเล็กๆน้อยๆหรือว่า รถเปล่าก็สามารถใช้ได้ในเกียร์สองเกียร์สาม นี่ ประมาณนี้ โอเคครับก็ ลากันเพียงเท่านี้ครับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ทางดอยก็สาดมันๆครับ อืม นี่ ใส่ข้าวโพดมาวันนี้ โอ้ทางดอยนี่ของชอบเลย ขับสนุกนะแบบนี้